ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ เราอยู่ในเกม Poke Saga กันนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า เดือน เก้า กันแล้วนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลยครับ สำหรับในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศถุงทรายนะครับผม ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์เก้าถึง สิบสองนาฬิกาศูนย์เก้า เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย ก็เข้ามาดูที่เขตจับระดับต่ำเลยนะครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม มาดูที่เขตจับระดับสูงเลยนะครับ สภาพอากาศถุงทรายก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย ก็รู้สึกผิดหวังกับแพทใหม่นะครับผมไม่นำโปเกมอนเข้ามาสักตัวนะครับในเขตจับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย